อันชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนัก อีกใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะ เขานั้นเหมาะคิดขบฏอัปลักษณ์ หรืออุบายมุ่งร้ายฉมังนัก มโนหนักมืดมัวเหมือนราตรี และดวงใจย่อมดำสกปรก ราวนรกชนเช่นกล่าวมานี้ ไม่ควรใครไว้ใจในโลกนี้ เจ้าจงฟังดนตรีเถิดชื่นใจ บทพระราชนิพนธ์แปลในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก จากต้นฉบับของวิลเลียมเชกสเปียร์ เริ่มจากต้นทาง ลินคอล์นเกิดปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ที่เคนทักกี้ ครอบครัวยากจนย้ายถิ่นหลายครั้ง ทำไร่ ตัดไม้ แบกของ เขาชอบอ่านหนังสือมาก อ่านทุกอย่างที่หาได้ตั้งแต่กฎหมาย จนถึงชีวประวัติผู้นำ เขาไม่มีโอกาสเรียนสูง แต่ฝึกคิดเป็นระบบจากการอ่านและการเขียน เมื่อโตขึ้น เขาย้ายไปอิลลินอยส์ ทำงานเสมียน ไปรษณีย์ ยาม และทหารอาสา ก่อนตัดสินใจสอบเนติบัณฑิตด้วยตนเองและเปิดสำนักงานทนาย ความชำนาญของเขาคือ อธิบายเรื่องยากให้คนทั่วไปเข้าใจ และรักษาคำพูด เขาเข้าสู่การเมืองท้องถิ่น เป็นสมาชิกสภารัฐอิลลินอยส์ สนับสนุนทางรถไฟและโครงสร้างพื้นฐาน เชื่อในโอกาสทางเศรษฐกิจที่คนธรรมดาควรเข้าถึง ต่อมาได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ระยะสั้น กลับมาทำทนาย แล้วปัญหาใหญ่ของชาติค่อยๆ ชัดขึ้น คือการขยายระบบทาสไปยังดินแดนใหม่ ลินคอล์นโต้แย้งว่า ถ้าปล่อยให้ระบบทาสขยาย ชาติจะถอยหลังและแตกแยก เขาจึงช่วยก่อตั้งพรรครีพับลิกันที่มีจุดยืนต่อต้านการขยายทาส การดีเบตกับสตีเวน อี ดักลาสทำให้เขาเป็นที่รู้จักในระดับชาติ เขาพูดเรียบง่ายตรงประเด็น เน้นหลักเหตุผลและศีลธรรม เขาชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ โดยไม่ได้คะแนนจากรัฐใต้มากนัก เมื่อประกาศผล หลายรัฐใต้ประกาศแยกตัวตั้งสมาพันธรัฐ สงครามกลางเมืองจึงปะทุ บทบาทของลินคอล์นในฐานะผู้บัญชาการสูงสุด ไม่ใช่แค่นั่งลงนาม เขาเรียนสงครามใหม่ทั้งหมด ใช้ห้องโทรเลขในทำเนียบให้เป็นศูนย์บัญชาการ อ่านรายงานแนวพร่อน ปรับแม่ทัพจนพบผู้ที่ตรงกับยุทธศาสตร์ของเขา คืออูลิซิส เอส แกรนต์ และวิลเลียม ที เชอร์แมน แนวคิดสำคัญคือ โจมตีพร้อมกันหลายแนว กดดันสมาพันธรัฐทั้งตะวันออกและตะวันตก และใช้ข้อได้เปรียบด้านอุตสาหกรรมและเสบียงให้เกิดผล ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ลินคอล์นออกประกาศเลิกทาส ปลดปล่อยทาสในดินแดนฝ่ายกบฏ นี่มีผลสองชั้น ชั้นแรกคือ ศีลธรรม สงครามไม่ได้เป็นแค่เรื่องดินแดน แต่เป็นเรื่องเสรีภาพ ชั้นที่สองคือ ยุทธศาสตร์ ทำให้ทาสหนีเข้ากองทัพเหนือ เพิ่มกำลังคนและลดแรงงานของฝ่ายใต้ เขายังผลักดันให้สภาผ่านการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบสาม เลิกทาสทั่วประเทศ เพื่อปิดประตูไม่ให้ระบบนี้ย้อนกลับ ปีเดียวกัน เขาไปกล่าวสุนทรพจน์ที่สุสานสนามรบเก็ตตีสเบิร์ก คำพูดสั้นๆ ย้ำว่าประเทศนี้ถูกก่อตั้งบนแนวคิดว่ามนุษย์ทุกคนเท่าเทียม สงครามครั้งนี้คือบททดสอบว่า รัฐบาลของประชาชนโดยประชาชน เพื่อประชาชนจะคงอยู่ได้หรือไม่ เขาพูดสั้นแต่จับใจเพราะวางเป้าหมายสูงสุดของชาติชัดเจน คือสหภาพที่ยึดหลักเสมอภาค ในแนวรบ แกรนต์บดขยี้กำลังหลักที่เวอร์จิเนีย เชอร์แมนเดินทัพถึงแอตแลนตาและตัดผ่านจอร์เจียไปทะเล ทำลายศักยภาพสงครามฝ่ายใต้ ลินคอล์นชนะเลือกตั้งใหม่ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ด้วยสัญญาว่าจะจบสงครามและสมานฉันท์ เขาแสดงท่าทีชัดว่าหลังสงครามควรแข็งกับปัญหาอ่อนกับคน ยุทธศาสตร์การฟื้นฟูของเขาคือ รับรัฐใต้กลับสหภาพเร็ว ให้คำมั่นคุ้มครองเสรีภาพใหม่ของอดีตทาสและไม่แก้แค้นส่วนตัว สงครามลงเอยเมื่อลีมอบตัวที่แอปโพแมกทอกในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ประเทศกำลังจะเริ่มการฟื้นฟู แต่ในค่ำคืนวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ลินคอล์นถูกลอบยิงที่โรงละครฟอร์ด และเสียชีวิตเช้าวันต่อมา ประเทศสูญเสียผู้นำที่ตั้งใจจะพาเข้าสู่การสมานฉันท์อย่างมีหลักการ การฟื้นฟูจึงเดินทางยากกว่าที่คิด และเกิดความขัดแย้งการเมืองต่อเนื่องหลายปี มาที่แก่นความเป็นผู้นำของลินคอล์นเขามีจุดเด่น สาม อย่าง หนึ่ง สื่อสารชัด เขียนเอง พูดสั้น ตรงประเด็น สอง ตัดสินใจบนหลักการแต่ยืดหยุ่นในวิธี เขาปรับแม่ทัพได้ เปลี่ยนยุทธศาสตร์ได้ แต่ไม่เปลี่ยนเป้าหมาย รักษาสหภาพและเดินหน้าเสรีภาพ สาม บริหารทีมคนเห็นต่าง เขาแต่งตั้งคู่แข่งเข้าคณะการรัฐมนตรี เพราะเชื่อว่าชาติได้ประโยชน์จากเสียงที่ต่างแต่ซื่อสัตย์ต่อประเทศ ผลลัพธ์ระยะยาวคืออะไร หนึ่ง สหรัฐอเมริการอดจากการแตกประเทศ สอง ระบบทาสสิ้นสุดตามกฎหมาย สาม แนวคิดความเสมอภาคถูกตอกย้ำในเอกสารสำคัญและวัฒนธรรมการเมือง แม้ภาคปฏิบัติจะต้องต่อสู้กันอีกนาน แต่เส้นทางถูกปักไว้แล้ว บทเรียนที่ใช้ได้ประโยชน์วันนี้ชัดและเรียบง่าย หนึ่ง ตั้งเป้าหมายใหญ่ที่ถูกต้อง แล้วสื่อสารซ้ำๆให้คนเข้าใจว่ากำลังสู้เพื่ออะไร สอง จัดให้ข้อมูลไหลถึงผู้นำเร็ว เหมือนห้องโทรเลขของลินคอล์นเพื่อปรับแผนทันเวลา สาม กล้ายอมรับว่าคนเดิมอาจไม่เหมาะกับงานเดิม เปลี่ยนแม่ทัพเมื่อจำเป็น สี่ สร้างฉันทามัติจากคนเห็นต่าง โดยวางเป้าหมายชาติไว้เหนือพรรค และ ห้า เมื่อชนะแล้วต้องชนะอย่างมีเมตตา เพื่อให้สันติภาพอยู่ได้ยาวนาน เมื่อเรามองลินคอล์นเราไม่ได้เห็นแค่ชายสูงผอม หมวกสูงและเครา เราเห็นคนธรรมดาที่ฝึกตนเองจนเป็นผู้นำระดับชาติ ใช้ภาษาเรียบง่ายยืนข้างความเสมอภาค ยอมลุยกับเรื่องยากที่สุดของสังคม และทิ้งหลักให้คนรุ่นหลังเดินต่อ ว่าสหภาพที่ตั้งอยู่บนศักดิ์ศรีมนุษย์นั้น คุ้มค่าที่จะรักษาไว้เสมอ